มหาวิทยาลัยสยามจัดงาน International Day Culture Day ซึ่งเป็นงานที่ถือว่าเป็นการต้อนรับนักศึกษาต่างชาติเข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยสยาม ถือเป็นการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมค่ะ งานนี้นอกจากจะมีการแสดงวัฒนธรรมของเพื่อนๆจากชาติต่างๆ แล้ว ยังถือเป็นการเตรียมต้อนรับการเปิดประชาคมอาเซียนในอีก สาม ปีข้างหน้าอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของงานนี้กันค่ะ
สำหรับมหาวิทยาลัยสยามของเราเนี่ยค่ะเรามีนักศึกษานานาชาติเนี่ยทั้งนักศึกษาที่เรียนกับเราตลอด สี่ ปี กับนักศึกษาที่แลกเปลี่ยนในระยะสั้น รวมทั้งนักศึกษาที่มาแลกเปลี่ยนทำกิจกรรมในระยะสั้นเช่นเดียวกัน แต่สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะที่เราจัด Intercultural Day ขึ้นเนี่ยค่ะก็เป็นเวทีที่ทำให้นักศึกษาไทยแล้วก็นักศึกษาต่างชาติเนี่ยค่ะสามารถที่จะได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะถึงความหลากหลายของศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละชาตินะคะโดยเฉพาะว่าในปี สองพันสิบแปด ที่จะถึงนี้เนี่ยค่ะประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนนั้นโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเรามีนักศึกษาจีนมาแลกเปลี่ยนหลายกลุ่มทีเดียว ไม่ว่าจากมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงกงชัง University นะคะจากมหาวิทยาลัยกวางซี Finance and Economic วันนี้ก็เป็นเปิดเวทีให้ทุกคนเนี่ยสามารถแสดงศิลปะประจำชาติของตนเอง แล้วก็ทำให้เด็กไทยและเด็กที่มาร่วมกันในวันนี้เด็กต่างนานาชาติเนี่ยค่ะได้เข้าใจถึงศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เป็นโอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนสร้างมิตรภาพอันดีระหว่างนักศึกษาค่ะ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการแสดงเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ระหว่างนักศึกษาไทยและนักศึกษาต่างชาติ แต่ว่าจะมีการแสดงจากประเทศไหนบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการแสดงที่ได้ดูกัน นับว่าหาดูได้ยากเลยทีเดียวค่ะ เพราะถือเป็นการแสดงประจำชาติของแต่ละประเทศ เราไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆ นักศึกษาแลกเปลี่ยนกันค่ะ ว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง เมื่อมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสยามค่ะ
Hello, uh, my name is Yong Song. Uh, I'm from Korea. Uh, we we T P C World Taekwondo Peace Cups. Uh, we teaching the Taekwondo and Korean language in Thai. Uh, Taekwondo is beautiful, and this is Siam University is very very wonderful. Uh, I feel so good. I want uh, peace in world. Yeah, thank you.
มหาวิทยาลัยสยาม is very good. Is uh, the uh, computer is good and everything everything is good and uh, Thai people Thai people ใจดีมากๆค่ะ
ผมรู้สึกว่า the people in Thailand is very friend friendly and many things สนุกมากขอบคุณครับ
ดิฉันรู้สึกว่าอาจารย์กับนักศึกษานักศึกษาก็ใจดี They help us many many. Thank you, thank you.
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับกิจกรรมดีๆ อย่างงาน International Culture Day ของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยสยาม นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ที่ถือเป็นการแลกเปลี่ยนทางภาษาและวัฒนธรรมกับเพื่อนชาวต่างชาติค่ะ